ขอเชิญร่วมทำบุญกฐินสามัคคีวัดสุญญตาราม เมือง Escondido ครั้งที่ สิบเก้า ประจำปี สองพันสิบสาม ในวันอาทิตย์ที่ สาม พฤศจิกายนนี้ ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึงเวลา สิบแปดนาฬิกา ร่วมทำบุญใส่บาตรให้แก่พระสงฆ์จากหลายประเทศที่มาร่วมงานกฐินในปีนี้ อาทิเช่นประเทศไทย เวียดนาม ลาว กัมพูชา พม่า ศรีลังกา และบังกลาเทศ มีอาหารมังสวิรัติบริการผู้มาร่วมทำบุญทุกท่าน พร้อมด้วยนักร้องชื่อดังจากเวียดนามมาให้ความบันเทิงมากมาย ร่วมพิธีฉลองกฐินในเวลาบ่ายโมง จากนั้นเป็นกิจกรรมของ A Day of Faith A Hope for Cancer สองพันสิบสาม สร้างความเลื่อมใสและความหวังให้แก่ผู้ป่วยโรคมะเร็ง โดยการเดินจงกรมสามรอบ สำหรับอดีต ปัจจุบัน และอนาคต การปล่อยนกพิราบขาว เก้าสิบเก้า ตัว พร้อมทั้งการจุดเทียนเพื่อความสงบสุขแด่คนที่ท่านรัก ศูนย์ปฏิบัติธรรมสุญญตาราม เลขที่ เก้าห้าหกศูนย์ West Lilac Road เมือง Escondido แคลิฟอร์เนีย เก้าสองศูนย์สองหก โทรศัพท์ เจ็ดหกศูนย์ สองเก้าเจ็ด ศูนย์หนึ่งสามเจ็ด